ครับสวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านนะครับ วันนี้ก็ มาพบกับกับผมนะครับโกเหยินดีอินกับทีมงานนะฮะ มาไรวันนี้ก็เป็นฟุตบอลนะฮะ ปุ๋ยรุ่งอรุณลีกฮะหรือว่าฟุตบอลไทยลีกสามฮะระหว่างนี่ฮะกงไกรลาศยูไนเต็ดฮะกับทางด้านโรงสีแม่ใจธนะโชติวัฒน์พะเยานะ นี่เรามาดูบอลจังหวะนี้ของท่านโรงสีแม่ใจนี่เปิดซ้ายโค้งๆมาแล้วปั๊บแล้วโอ้โห นี่จังหวะแรกฮะโอกาสทักทายนี่ฮะสิบเอ็ดพลิกมาแล้วทางขวามาแล้วมาแล้วมาแล้วเป็นทางด้านมิลาดยังไงมิลาดจับบอลแล้วซ้ายมิลาดยังขนานเส้นมาสิบเอ็ดจับแล้วไหลมาใหม่แล้วใส่ขวาจังหวะนี้อย่างตรงตัวนี่ฮะสุภชัยไม่มันภาคให้มีมวลสักครู่ได้เอ่ย ภาคภาคขนาดนี้โอ้เดี๋ยวดูมาแล้วยังไงซ้ายโอ้ จังหวะนี้ แล้วก็ปั๊บติดบล็อกแล้วดูสถาพรเอิร์ธทศวรรษมาทางซ้ายจังหวะนี้สามสิบแปดกับตันทีมซ้ายแล้วยัดแล้วปั๊บติดทางด้านนี้ ไม่มีนะสำหรับทางด้านสรันศรีเดช แล้วดูมาแล้วเจ้าเอิร์ธเงยหน้ามาเอิร์ธแทงแล้วยกแล้วก็ โอ้โห นี่เจ้าตั้มกุลบุรุษสวนเศษนะโอ้เอาจนได้อะจากการนี่แอสซิสต์ของทางด้านเนี่ยเจ้า เอิร์ธทศวรรษอุ่นธงราชแล้วจบด้วยการยิงของเจ้าตั้มเนี่ยกุลบุรุษสวนเศษนะเอาแล้วไอ้ตั้มวังกิกออกฤทธิ์แผงฤทธิ์แล้วเว้ยโอ้โหลูกแรกมาแล้วของทางด้านกงไกรราชนะ มาอีกแล้วแปดยกข้ามฟากไปซ้ายนี่ฮะสิบเอ็ดนี่ฮะวีรพัฒน์มีกำไรสับ สับแล้วยกแล้วก็โอ้ นี่จังหวะนี้ก็กักกันเองนะมีคนคิกจังหวะนี้ของท่านกงไกรราชยูไนเต็ดนะเอิร์ธทศวรรษ เปิดขวาโค้งโค้งมาแล้วกุลบุรุษแล้วก็ โก้โก้โก้ ลูกที่สองมาแล้วฮะจากนี่ฮะเจ้าต้นสถาพรเจือจางฮะ ในนาทีที่สี่สิบสองฮะโอ้ลูกที่สองของทางด้านกงไกรราชยูไนเต็ดนะ
สถาพรเจือจาง
ดูฟรีคิกฮะอยู่ที่วันพุทธเมตรยี่สิบเก้าฮะ รัตนชัยยกมาก็ยังเป็นทางด้านอาเมียแล้วก็พุทธเซนทองยันนวินหมดเวลาทำการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้านกงไกรราชนะนำไปแล้วครับสองประตูต่อศูนย์นะไปแล้วขวานี่ทางขวามีพื้นที่แล้วจับแล้วเงยหน้ามองยกมาแล้วก็ป๊บแล้วก็โอ้โห นี่โอ้หกสิบหกนี่ยศพลทันแล้วเปิดขวาโค้งๆจับแล้วก็ยกแล้วขวาแล้วอู้นี่ยังลบตัวได้ธนพล ณัฐพลแล้วซ้ายโอ้โห เนี่ยนกเวทมามาดูซิว่าจะมีลูกฟรีคิกสวยๆให้ชมกันหรือไม่ยัดมาแล้วโอ้โห เขาเป็นเป็นเลยสนาม สุโขทัยพิทยาคมแล้วก็โอ้ดูให้การยาวยังไงยังไงดูโยกโยกเข้าซ้ายแล้วปั๊บมาเนี่ยอย่างตรงตัวเนี่ยสุภชัยมาต่อมาต่อแล้วยศพันธ์แทงมาแล้วเลิกมาจังหวะนี้ปั๊บโอ้โห เลขสิบไปยังไงนี่พิษณุศักดิ์ยกยาวๆขวาเก็บบอลลงแล้วก็ หลุดออกหลังไปฮะทวันธนันชัยเปิดซ้ายโค้งๆแล้วก็ปั๊บโอ้โห ท้ายเกมกฤษดาแทงมาจังหวะนี้ติดปั๊บแล้วก็ เอกแล้วครับท่านสุภชัยเมืองสวรรค์เจ้าเก่าเจ้าประจำจับแล้วก็ปั๊บ หมดเวลาทำการแข่งขันลาเป็นทางด้านกงไกรราชยูไนเต็ดในคว้าสามแต้มแรก ของทีมไฟคองได้นะเปิดบ้านเนี่ยเอาชนะธนาหลงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์พะเยาไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์